Ô tụ vô kí nó mà tu xe thì tiền đấy ô đại cho bà to đi tu xe sắp lại đi.
มือจับช่วยมือ คนทับเธอมันวัดใช่ไหม
อู้รูบรอดขาขาขากันไปเอามาส่ง
น้องชายจะไม่กัด
มา
อืม
ข่อยตอนนั้นนะ
เดิน นั่งไปยืน
นางล่อเอาเลยข่อยซะ
เสือมึง เอาถ้วยเอาถ้วยเอาถ้วย
ตรงนี้ดิ
เอาปัด
ดึงแห้งๆเลยนะ ลงตีนตีเออมาอยู่ตรงนี้แม่ ตรงนี้มา
เออเอา
ตรงนี้
ยังคือเก่าแม่
อย่างนี้ยังคือเก่าแม่ก็ยังนี้แม่
โอ้
เออ เหยียบแล้วสิมึง เจอเส้นเลือดเอา
โอ้เสือมึงก็ครับพอจะจับถ้วยเท บ่วงเจ้าก็ฮู้จับตี
โอ้คะแนนมันลุงนะแม่ โอ้ออกขึ้นมาเลยเฮ้ยตัวก็เงียบไม่แทง
เอาเอาหัวลงเลยเออ โตยกโตขึ้น
เส้นเลือด
เออกากเลย เชื่อเชื่อ
คักๆแบบนี้แหละ
เลือดน้อยแท้แล้ว ตัวจะเอาลายอันเลือดเต่า
ซอยเดี๋ยวดีในเรื่อง สี่คน
สี่คนค่าเต้าแต่ตัวเดียว
เออ ได้แล้วมึง พัก
ที่เขาที่เขาข้างหัวข้าควาย
บ่คนหลาย
เออเดี๋ยวบอก
อ้อย
เดี๋ยวบอกคนไปคนอีกแน่นอน
แล้วนะเดือดได้แล้วนะมันจี มีหลายเลือดเลือดตัวนั้น
ที่ซ้ำนี้นะ
อืม
มีแต่สิ้นแล้ว เปิดแล้ว
ตัดเอาเลยวะคอน ยังอีกสวย
โอ้ยังอีกนี่ มันอยู่ทางนี้อยู่ทางอยู่ทางนี้เจ้าเอ้ยทางเนือ
ตัว ว่าอันตัวนี้ ถ้าจะเห็นจะบัดไหลเท่านั้นเลยสวยขึ้นเห็นอีกเท่าอัน อันเลือดเต่านี่นะ ตัวก็จะเป็นลามตีนมันดูเมื่อ
สั่นลงสั่นลง
โอ้เปื่อนหมดแล้ว
โอ้ยถือมือถือนี่
ยกก็แม่ตัวยกก็แม่ตัวจะดึงเลยกับตัวเพราะมีสิทธิ์ดึงนะกันให้จะดึงนะ
ถอยลงติ๊กติ๊ก
เอาเอามา เอามึงเพื่อนละมึง
ได้นะ
ดึง โอ้งามดีเลย
ระวังเด้อไปเพิ่มไปมาได้
ดึงเอา
ขอคุยดิ
กันทั่วเสือสไลด์ก็ดีเลยละเอียด
กำลังขอเต้าเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวปลาแต่เช้า
โอ้มีดอะไรเนาะ อ๋อได้ซีนเลย โอ้เยี่ยม มันไม่ได้ขวดเกลือเลย
เห็นเฮงซะ
กันก็พึดพึดก็พึด
มีแต่เก็บมือเขาแย่
ตกได้จากตัวแล้ว
โอ้ฮอตซิน้อยๆเท่านั้นกัน มีดเคยหน้าคักมันสั้นนะ
เออบอกเอามานะ
เมื่อกี้ก็ปาดคอละ
จับ
โชคนะคุณลวกนะครับ
นี่ลงมือไว้นี่ปัด
ดึงดึงดึง
เอาไปตัวเอาเอาคนนี้ก่อนแล้วก็ดึง มันดึงได้บอลของคนนี่
เอ๊ะเอ๊ะนี่เอาบ้านี่
เอาอย่าเลยปัดนี่ อ๋อ เรียนก็บาดนี่
นี่นี่นี่บัดนี้เอาเขาเอสบัดนี้
บาดนั้น
นี่นั่นนะ
ง่ายจริง
โอ้ขนาดนี้เราเอกบาทโอ้ คน คนคนหัวเหยื่อที่สมองดีเลยครับพอดวันนี้เลยเขาเอ็ดกบาทได้เจ้า
พอบัตรนี้เราจะเริ่มมา
ดึงไปเถอะ ดึงทุก
ดึงติดมาก้อนเลยนะ
แกะมันตัวแม่จริงแกะบุหมดนะ
เออนั่นแหละว่าคือดัง
พอแล้วได้เขา
เอาฟ้า นี่โอ้โหนี่ออกเลยเห็น
ขนาดผ่าในสูยี่ไปคือคือกันเย่ๆยักๆกัน ที่ดึงโครดออกเป็นตัวคน
จักเขาเอ็ดนั่นเลยเอาออกจากตัว
ค่อยยักค่อยแง่เนาะ แล้วก็แก่ออกเลย
ถกนี่คือท่านเอง นี่พระกุมพระกุม หก
จับไหม
โอ้เจ็บ
โอ้กันกระโบ ตัวกันโบ
ได้ได้ กูจะไปได้กู เอ๊ะเอ๊ะกระจาน
มันก็มีเบรกนะ
อืม
มันมีก็มันก็มีระยะเบรกของมันนะ
ยังโบยังยังยัง โบนะ
เออจะใส่มัน
ที่นี่คือ
อันเดียวนี่นะ เอองัดทางนี้ไปพาซับ งัดมาที่นี่ซับตรงนี้
ได้ได้
ยังบ่ทันดี
กระดูก นี่เก่งเลย
สีดี
ส้มโอ
อันนี้ค่ารถไว้อันนี้
ยาวเติบเลย
โอ้ฝนเลยสูงเป็นหมอเลย
เขาเคี้ยวตัดจังหวะ ป้าไหม
ผ้า
ป้าคนมาให้
อ้าวโอ้ยเอ็ดเอ็ด โอ้ยเอ็ดนี่ความมันมือกับแล้วนะ มันตีแม่มกุด จะเลี้ยว
ส่งคือแห้งว่ะ
กับขมึงโอ้ยา
โอ้คำนี่ไล่คนเอานี่เนาะ เออได้นี่
หกคำ
คำมั่นคำมึงคำไผ่คำแดง คำเผย คำน้อยอู้หลายคำพูด นี่ก็คำ คำเล็ก
คำ
คำโค
คุยหลายว่าแดง
หลาย
โอ้ตกบอกให้น้อยแม่ถึงมือ สมมติเอ๊ะเสียเจอกันที่บอก หรือจะโยนสู่อบ
เออ เอาพลิก
คนหนึ่ง โอ้นั่นก็ของเทบ่
กินอยู่พี่เติม เงินอยู่มวดผมก็เติม
ดี
คงว่าเนาะ
เอออยู่หมดดี
เออโมเมนต์แล้วเอาเงินอยู่คนเติมบัตร เงินมวดเขาก็หักเธอแล้ว
มากินหอมตุ้ม
เติมหมดสามบ่สรุปมันจะเครื่อง
หมูเอา ผสมหมูหมูเนื้อ
จะงานละไปโห
มือเขาจะไล่ซื้อ ลูกตัวตัวเล็กสิ
บ่ได้ที่
เก้าล้านปลาย
ใครบอกยังหูตัวเล็ก
มึงไม่อยากเว้าไล่ มิจะมา
หลายโอ้
โอ้เรื่องเงินได้ ตามไล่ สั่งหัวละ หมดยิ้ม
เจ้าเดียวเนาะ
เออซื้อแล้วเจ้าเดียว
มันจะมิดว้าว จะเลยดีกูบอกอะไรนี่
เกี่ยวแล้วเนี่ยเฮา
ในห้องเขาไปแท่น
หม้อน้อยไป
ฮอดกำหนดเสนอสั้นแล้วก็นี่ไปไปเสนออยู่เกือบบ่ฮู้นี่นะ ไปเสนออยู่เกินนี่
ทางก็สิ่งผล
ไปหาทางนั้นแหละ
แท่นก็ไอ้ห้องซื้อสังกะสีมาซื้ออันเพื่อนยังปั้นไปซื้อนะ บ่ห้องซื้อข้างนึงซื้อข้างนึง
นั่นวะ
เออ
แล้วว่าบ่หงแล้วมันช่วงอัน มันปาดไส้มันอยู่ดีอยู่คายตลอดไอ้แถวว่า
กามพร้อมเลยแบนเลย กามพร้อมเลย
โอ้กำพอแล้วก็ดีเอง
ล้างไว้ครับมึง ล้างไว้ตักกระดูกตักเนี่ย
แต่ร้านโซบเลย
บ่ ตายแล้ว
อันนี้แหละจะมันของแท้
เสื้อลายเองแล้วนะเฮ้ยโอ้
โอ้ได้เรื่องอยู่ เปลี่ยนดูเปลี่ยนดูเปลี่ยนดูจานหั่นนะ
ยังไม่ได้ขับเขาซื้อ
โอ้คักได้เรื่อง
โอ้สุขของโคอยู่หนองแฮกเลยได้ถูก
สุดยอดสมุนไพร
เอานี่เสื้อน้ำ
นี่โหนี่ไล่
TouaYang
เมีย
สุดเลยอัน อันถ้าประกมบ่ถ้าไปจันซื้ออันหวานคือ
เท่านั้นน่ะ เอามาอยู่ซั่นกับต้นกับลงบ่บ้า
ลูกบุตรมัน
โอ้
พูน มันโนพูน
โอ้
ลึกกันก็มาฮอด
เอ้ย
นี่กูปังปังจะก้าวจะไปยิงห้องเปิดกับมึง ขึ้นมาพี่ทำมาจัง
เกลือ
เกลือ
อืมจางเกลือ
เกลือ